เอาอีกแล้วครับ วันนี้ก็ตกปลากรายครับ เอาไปทำ ทอดมันกินหน่อย
ไม้แรกก็โดนเลยครับไม้แรก ไม้แรกก็โดนเลยครับ
ไม่น่าเชื่อครับวันนี้โอ้โหโคตรหมานเลยครับ
โดนครับ โดนครับไม้แรกก็โดนเลย
หมานจัดไม้แรกก็โดนเลย
โอ้โดนครับ
มันก็อย่างนี้นะครับ ถ้าวันไหนน้ำดีลมดีก็กัดแบบง่ายๆโง่ๆเลยครับ สบายๆตกแบบหมูๆเลย ก็ไม่ต้องลีลาอะไรเยอะครับก็ตกขึ้นมาแล้วก็เอามาถ่ายรูปแล้วก็ตกตัวต่อไปเลยดีกว่าครับ มันตกง่ายจริงครับวันนี้ พอได้ตัวแรกขึ้นมาก็ตีไม่กี่ทีก็โดนครับ
โดนแล้วครับ โดนครับโดนแล้วครับ
และเจ้าตัวนี้มันก็
โดนแล้วครับ โอ้โหตรงนี้มันดุครับ
แหม่เกิดปัญหานิดหน่อยครับ
โอ้โห
เป็นเรื่องครับ
โอ้โหพันครับ พัน
ก็พอมันกระโดดไปกระโดดมามันก็ไปพันกับเชือกกระชังครับโอ้โหวุ่นวายเลยครับทีนี้
พันเชือก พันเชือกนะครับ
ก็ไอสายช็อกวันนี้ก็ไม่รู้เป็นยังไงมามันเหนียวเป็นพิเศษครับยังไงก็ไม่ขาด เอาดึงไปดึงมากระโดดเข้า สวิงไปเลยเออ วันนี้ก็คงได้กินทอดมันสมใจอยากนะครับ แม่สองตัวเลยครับวันนี้ ก็ขอบคุณครับที่รับชมครับขอบคุณมากครับ